สวัสดีครับวันนี้ผมปอนของช่อง PONDY Channel นะวันนี้อันนี้ได้ยินเสียงผมใช่ไหมครับทุกคนอันนี้จะมารีวิวประสบการณ์การใช้งานในตัวของ Nubwo x800 Dorin นะครับที่ซื้อมาจากร้าน JIB ในราคา 700 กว่าบาท ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกขอพูดประสบการณ์การใช้งานก่อนแล้วกันเนาะพอดีว่าคลิปนี้ทำมาเพราะว่าขี้เกียจไป ยังไงอะขี้เกียจไปนั่งทำคลิปแล้ว ไม่ว่างช่วงนี้ไม่ว่างเลยพรุ่งนี้ไปทำธุระวันพรุ่งนี้วันพฤหัสวันอาทิตย์ก็ไม่ว่าง วัน วันไหนอะวัน26 29ก็ไม่ว่าง27ก็ไม่ว่าง25ก็ไม่ว่างคือ สิ้นจนวันเนี้ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคือกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันก็แทบจะไม่ว่างอยู่แล้วก็จะขอมาเป็นไลฟ์สดในช่วงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอทีประมาณเดือน เมษาเลยแล้วกันนะครับโอเคไปต้นเดือนเมษาเราจะมีไปงานอีเวนท์ที่ บางนาด้วยครับวันที่ 6-7 เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทอดสดกันตรงนั้นนะครับวันนี้มาขอผู้ประสบการณ์ด้านการใช้งานของตัว Nubwo x700 Dorin ก่อนนะตอนนี้ขอเช็คเสียงสักครู่ทุกคนเช็คเสียงสักครู่นะแป๊บนึงนะ ขอเช็คเสียงสักครู่นะครับว่าเสียงเข้าก่อนนะ ถ้าเสียงไม่เข้าคือจบนะทุกคน เช็คเสียงสักครู่นะครับทุกคน ครู่นะครับ โอเคเช็คเสียงมาขึ้นนะครับมาต่อเลยนะก็จะบอกกันว่า ถ้า ผมขอพูดเรื่องของการใช้งานในด้านเล่นเกมกับด้านการทำงานเล็กๆน้อยๆแล้วกันแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะเอาไป เล่นเกมซะมากกว่าเช่นพวกเกม Roblox เล่นเกมแนววางแผนเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเล่นเป็นตัวหลักแล้วก็จะใช้นี่ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ให้ดูขอใช้กล้องเว็บแคมในการถ่ายทอดแล้วกันเนาะอันนี้เป็นตัว Nubwo X68 Cougar นะครับตัวนี้นะฮะเป็นตัว Nubwo X68 Cougar นะครับขอลากไมค์แป๊บนึงเผื่อไมค์มันไม่ติดอันนี้คือ Nubwo X68 Cougar ที่ทำการเปลี่ยนทั้ง keycap เปลี่ยนทั้งสวิตช์อะไรมาเรียบร้อยปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ lube สวิตช์ไม่ได้ทำเทปด้านล่างนะอันนี้ใช้แบบ pure ๆใช้แบบแค่เปลี่ยน2อย่างนี้ก็คิดว่ามันก็น่าจะเหลือเฟืออยู่แล้วนะก็ตัวนี้ก็มีการ ใส่สวิตช์ทั้ง blue red แล้วก็ brown ซึ่งจะบอกว่าบางคนจะถามว่าเฮ้ย Nubwo X68 กับ X800 อ่ะมันใส่ brown สวิตช์ได้ไหมบางคนก็สงสัยว่ามันใส่ brown ได้เปล่าวะเพราะว่าตอนที่เขามีคนรีวิวจากทาง Official อ่ะเขาบอกว่าใส่ได้ทั้ง red แล้วก็ blue ซึ่งจะบอกว่าผมใส่ brown แล้วมันก็ยังใช้งานได้ตามปกติ feel ตอนกด brown ของ Nubwo อ่ะคล้ายๆตัวของ Keychron แต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนตัวของ Keychron สักเท่าไหร่นะจะเป็นแบบ ใกล้ๆใกล้ๆ Keychron แหละแต่ว่า ไม่ถึง Keychron ง่ายๆเกือบถึงแล้วกันเนาะซึ่งตัวนี้ก็มีการทำเปลี่ยนสวิตช์ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอถอดให้ดูแล้วกันเนาะขอถอดตัวของ spacebar ให้ดูแล้วกันถอดโคตรง่าย นี่นะฮะ brown นะทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นตรงนี้ปะ เห็นตรงนิ้วชี้ผมว่าอันนี้คือ Brown นะฮะไม่ใช่ blue ไม่ใช่ black ไม่ใช่ red นะทุกคนเป็น brown สวิตช์นะทุกคนอันนี้ feeling จะเป็นแบบเสียงเป็นอย่างนี้ เสียงเป็นอย่างนี้ทุกคนถ้าผมกดใกล้ๆก็จะเป็นอย่างนี้ผมกดให้ดูแล้วกันอันนี้ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เรายกตัวอย่างให้ตรงนี้ก่อนนะเราจะมาพูดตัว x 800 ต่อนะถ้าเป็น Brown ของ x 68 จะเป็นอย่างนี้ เสียงจะแบบจะมีอันนี้ใส่ผมใส่แค่ตรง space bar เพราะว่าใส่ให้มันใช้งานแบบปกติได้แล้วกันจะบอกว่า Brown ในความรู้สึกของผมอะผมมองว่า Brown blue red มองว่าถ้าใครชอบดังๆชอบลั่นๆอ่ะใช้ blue ดีสุดนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยถ้าคุณชอบลั่นๆชอบ เสียงให้คนรำคาญอ่ะกดแล้วมันๆอ่ะใช้ blue แต่ว่าอยากได้เงียบๆตอบสนองโคตรไวไวดีกว่า blue ใช้ red นะครับแต่ว่าถ้าใครจะใช้ Brown ก็จะมองว่าก็จะบอกว่า ต้อง อยากได้ความรู้สึกแบบตรงกลางระหว่าง blue กับ red เพราะว่า ไงอ่ะผมลองใช้มาทั้ง3สวิตช์แล้วมองว่า red มันตอบสนองไวไปแต่ว่า ในส่วนตอนหนึ่งนะขอเปลี่ยนกล้องขอเปลี่ยนมุมหนึ่งตามเขให้มันเมื่อกี้ตาเขทุกคนรู้เลยว่าตาเขจะบอกก่อนว่า blue อ่ะมันตอบสนองช้าแต่ว่ามันจะได้ไวคู่เรื่องของความแม่นยำเพราะว่า red อ่ะพอเราแตะไปปุ๊บแตะนิดเดียวมันคือไปเลยไงแต่ว่า Brown ก็อยู่ระหว่างของตรงกลางของ blue กับ red ก็แบบเสียงกลางๆความรู้สึกก็จะกลางๆก็จะไม่เท่ากับ blue ก็จะไม่แย่กว่า red ประมาณนี้ซึ่งจะบอกว่าไอ้สวิตช์ที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อมาจากทาง Shopee นะเป็นของถ้าเป็น X ของ8 X 800ที่ส่วนใหญ่ของแบรนด์ Blue ถ้ามันเป็นสวิตช์แบบ3 pin จะให้ใช้เป็นแบบแบรนด์ Outemu ผมมองว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตามห้างอ่ะผมเคยไปที่แฟชั่นนะถามร้านหนึ่งอ่ะเขามีแต่สวิตช์ที่เป็นขาอย่างเป็นขาเดียวขาจะจุดตรงกลางให้ดูนะ กล่องไปไหนวะ แป๊บนึงทุกคนผมไม่ได้เอากล่องสวิตช์ขึ้นมานะมีกล่องสำรองอย่างนี้เดียว ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะทุกคน ที่ผมไปเจอมาที่แฟชั่นอ่ะผมไปเจอมายังไงผมให้ดูนะครับว่ามันเจอยังไงอันนี้ยังไม่ใช่ของแฟชั่นนะของแฟชั่นอ่ะไอ้ตรงเนี้ยทุกคนอยากให้ดู ทุกคนเห็นจุดขาวๆได้ปะที่แฟชั่นอ่ะมันจะมีให้จุดขาวๆอย่างนี้จุดเดียวไอ้ขาทองแดงอันเนี้ยที่มันว่าบอกว่าอันนี้มันหักไปแล้วนะใช้งานอะไรไม่ได้แล้วก็มีหักบ้างมีเสียบ้างตาม แรงที่เราถอดออกมานะก็จะบอกว่าไอ้ขาทองแดงเนี่ย ที่แฟชั่นไม่มีขายนะครับก็จะมีแค่จุดตรงกลางเดียวแล้วก็จะบอกก่อนว่าตอนดึงขอพูดก่อนแล้วกันว่าการดึงสวิตช์ออกคุณควรค่อยๆดึงนะไม่งั้นคุณอาจจะเสียสวิตช์ฟรีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เห็นปะเห็นตรงสาขาปะ ขาหักไปแล้วขาแม่งเบี้ยวไปแล้วคือเราดัดกลับได้ไหมดัดได้แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะหักสูงไหมชิบหายเลยแค่นั้นเองโอเคขอพูดแค่นี้แล้วกันเนาะก็จะบอกว่าแบรนด์แบบโวถ้าเป็นแบบ3 pin นะแนะนำใช้เป็น Outemu ก็จะแบบดีสุดนะเพราะว่าตัว X68 Cougar เนี่ยมันมาพร้อมกับสวิตช์ Outemu ที่เป็นแบบ blue มาแล้วถ้าใครจะใช้แบบ red ก็ใช้ red Outemu หรือว่าถ้าใคร จะแหกกฎไปใช้ Brown เหมือนผมก็ไม่ว่านะมันก็ไม่ผิดเพราะว่ามองว่า Brown ก็ดูค่อนข้างจะ โอเคนะทุกคนก็ดูค่อนข้างจะโอเคนะครับ เพราะว่าเป็นไงอะบาวมันก็กลางๆดี แต่ว่าถ้าต้องหาซื้ออะก็พยายามเลือกหาซื้อร้านที่แบบผมซื้อมาใน Shopee มันขาย10สวิตช์10ตัวมันขายอยู่ที่45 บาทเท่ากับตัวละ4บาทครึ่ง4บาท50 ตังค์ก็แนะนำว่าสวิตช์ตัวหนึ่งไม่ควรจะเกิน5บาทนะแล้วก็ไม่ควรจะแบบซื้อแพงซื้อโอเวอร์นะแล้วก็ไม่ควรจะซื้อแบรนด์ที่เป็นนอกจาก Outemu ซึ่งมองว่า Outemu ดีไหมก็ดูสากลดีสำหรับการใช้กับตัวนี้นะเพราะว่าถ้าใช้เป็น3 pin ก็ต้องใช้ Outemu แหละบังคับแล้วเพราะว่า ถ้าใช้ตัวอื่นขาสวิตช์คุณอาจจะหักฟรีได้ใส่แล้วหักเลยอย่างนี้ก็มีใส่แล้วสวิตช์ไม่ขึ้นก็มีนะครับโอเคประมาณนี้ขอพูดถึง feeling การใช้งาน X68 Dorin X800 Dorin ก่อนแล้วกันเนาะมา X800 Dorin ใช้มาประมาณเกือบ2อาทิตย์ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ซื้อไปแล้วอ่ะไม่ต้องการความ clean ซื้อบอร์ดขาว keycap มันก็ให้สีขาวล้วนๆหรือว่าคนใช้จะใช้บอร์ดดำคุณก็ได้ keycap สีดำซึ่งถ้าใครใช้ keycap สีดำกับบอร์ดดำอ่ะก็โอเคแล้วก็มองว่าก็ดูสวยดีนะแต่ว่าถ้าใคร ชอบใช้คีย์บอร์ดสีขาวๆแต่ keycap แม่งไม่ได้เว้ย keycap แม่งไม่ตรงสีเราซื้อมาแต่งเพิ่มมองว่าโอเคเพราะนี่ไอตัวที่ผมซื้อมาไอตัวที่ทุกคนได้เอาไปรีวิวเนี่ยที่ทุกคนได้เห็นในตอนรีวิวอ่ะคือตัวนี้ อันนี้ผมแต่งมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้แต่งทั้งสวิตช์แต่งทั้ง key แต่งอะไรเรียบร้อยก็อยู่ตกประมาณ 1,200 บาทก็แพงกว่าตัวนี้นิดนึงแพงกว่าตัวไอตัวอวตารนิดนึงหยิบตัวอวตารให้ดู สักครู่นะครับขอหยิบตัวอวตารหนึ่งนะรู้สึกว่าตอนนี้ตัวอวตารน่าจะเป็นตัวสำรองของผมไปแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ใช้บ้างบางครั้งใช้เล่นเกม Roblox บ้างบางครั้งให้ดู ตัวอวตารตัวนี้ให้ดูตัวอวตารตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนทั้ง keycap เปลี่ยนทั้งเอาเปลี่ยนแค่ keycap อย่างเดียวตัวอวตารเปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้มันล็อกสวิตช์จากตะกั่วมาแล้ว อันนี้ใช้ได้แค่เปลี่ยน keycap ตัวนี้ก็เสียไปประมาณ1,100อ่ะแต่งครบๆหน่อยก็ประมาณ1,100ว่าตัว X 800 Dorin เนี่ยเสียไปประมาณ 1,200 รวมๆนะทั้ง keycap ด้วยทั้งสวิตช์ด้วยก็จะตก ประมาณ 1,200 ซึ่งมองว่าคุ้มไหมก็ดูคุ้มแต่ถ้าใครจะมากกว่า 1,200 อ่ะ คุณขยับไปเล่นตัวนี้ได้เลยนะไอตัว X 30 Terminator ที่มันมีตัวนี้ที่รองแขนที่รองข้อมือติดกับตัวบอร์ดมาเลยก็มองว่าถ้าใครจะแต่งให้มันเกินกว่า 1,200 อ่ะ ไม่ต้องซื้อถ้าใครจะซื้อต่อมากถ้าใครต้องเสียเงิน X 800 มากกว่าตัว X ราคา X 800 ขึ้นไปอีกประมาณเกิน 500 อ่ะซื้อ X 30 Terminator แล้วคุณก็ mod สวิตช์ mod อะไรใส่ดีกว่าอย่างนั้นผมมองว่างั้นน่าจะดูคุ้มกว่าครับว่าเพราะว่าราคามันเกินมาค่ะราคามันจะถึง X 30 Terminator แล้วนะครับตอนนี้โอเค ก็จะบอกว่าไอ้คีย์บอร์ดอะถ้า ใครที่ไม่ชอบไอ้ feeling แบบไอ้ตอนที่มันขอพูดถึง อันนี้พูดถึงการใช้งานเลยแล้วกันเนาะถ้าใครไม่ชอบ feeling ของสวิตช์ที่มันติดมากับ X800 อ่ะมันใช้ตัวของ Kaichenng ซึ่งสวิตช์เป็นอย่างนี้หาให้ดู รู้สึกผมถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนจนแม่งหลงแบบ มันต่างจาก Outemu เยอะนะเว้ยตัวของ Kaicsheng กับตัว Outemu อ่ะให้ดู ข้างนี้ Kaicsheng ของสวิต X ดั้งเดิมที่ติดมากับ x800 หน้าร้าน JV สาขาไหนวะสาขาซีคอนมั้ง ไม่มีให้ทดลองเว้ยไม่มีให้กูจับ ไม่มีให้ผมจับไม่ง่ายผมเลยไม่รู้ว่าข้างล่างมันคือสวิตช์อย่างนี้ สวิตช์ที่ไม่มีกรอบเนี่ยเห็นปะมันมีกรอบที่ไหนเนี่ยมันมีแค่แท่งดุนๆตั้งๆขึ้นมาแต่ Outemu มีให้คุณอย่างนี้อันนี้ขาพังแล้วเราใช้งานไงแหละ นี่ มีกรอบให้ ถ้าใครเคยรีวิวคุณอาจจะเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นคนรีวิวแบบประสบการณ์เนาะนี่ขอประสบการณ์แบบไลฟ์สดแล้วกันเนาะนี่สวิตช์ Outemu เป็นอย่างนี้ Kaicsheng เป็นงี้ซึ่ง Kaicsheng เป็นงี้ดูนะ Outemu อันเนี้ย Outemu อันเนี้ย Kaicsheng ของ X ของน้องที่ติดมากับ x800 ซึ่งมองว่ามันก็ ไม่ค่อยโอเคนะเว้ยเพราะว่าเวลากดมันแตกต่างจากตัว X68 Cougar ที่มันให้ Outemu มาดั้งเดิมเลยให้เดิมเลยเสียงจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนผมขอถอดอนุญาตถอดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวกดให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ โดยที่ผมจะกดก็คือจะบอกว่ากดจากตัว x68 ที่ไม่มี O-ring กับ x800 ที่เป็นตัวสวิตช์ดั้งเดิมแล้วก็ไม่มี O-ring นะอันนี้ผมจะกดแบบไม่มี O-ring ให้ดูนะทุกคนไม่มี O-ring อยู่ใต้ keycap นะถ้ามี O-ring มันจะเป็นสีขาวๆนะครับทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเห็นมันจะมีวงเห็นปะมันจะมีวงขาวๆขุ่นๆอยู่ผมกดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าสวิตช์ของ Kaicsheng กับตัว x800 อ่ะต่างกันยังไงขอถอดดีกว่ากันเผื่อมัน error ถ้าผมไม่แต่งตัวสุภาพก็ขอนิดนึงนะนี่คือเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วก็อาจจะได้เวลามานั่งเล่นเกมกับน้องๆแล้วครับก็ขอเริ่มนะกันเนาะสวิตช์ Kaicsheng จะเป็นอย่างนี้ให้ดูกดใกล้ๆแล้วกันนะขอเก็บกล่องสวิตช์กันสำคัญ ซื้อมาเปลี่ยน2-3 รอบแล้วเนี่ยอ่ะของ Outemu แล้วกันเนาะเริ่มมานะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ อันนี้กดแบบ blue นะทุกคนยังไม่ได้กดแบบ red นะเอาตั้งกล้องมาหนึ่ง ประมาณนี้ กดจะเป็นสวิตช์เป็นประมาณนี้อันนี้ของ Kaicsheng หรือว่าตัวของดั้งเดิมที่ติดมากับ x800 จะเป็นเสียงนี้ โอ้อันนี้ x8 x x68 โอ้ยไมค์มันก็ติดจังเลยอ่ะ อันนี้ x800 ดั้งเดิม Kaicsheng นะทุกคน เสียงให้เป็นอย่างประมาณนี้ให้ทุกคนลองพิจารณาเสียงแล้วกันว่าคุณชอบ Outemu หรือว่าคุณชอบ Kaicsheng ที่ติดมากับ x800 แล้วก็ตัว x800 เนี่ยผมก็ได้เปลี่ยนทั้งสวิตช์ทั้ง blue และ red แล้วก็ brown ไว้บางส่วนแล้วซึ่งเปลี่ยนจนครบแล้วเปลี่ยนจนแบบ โอเคแล้วแต่ก็จะบอกว่าการ feeling การใช้งานของ x800 มันมีข้อเสียเยอะอยู่นะทุกคนถ้าคุณรับได้คุณก็ดูไว้เป็น ข้อคิดแล้วกันเนาะถ้าคุณดูไม่ได้คุณปิดไลฟ์ได้เลยนะครับก็อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วสวิตช์ก็จะมี4แบบทุกคนเห็นปะ ตรงนี้เป็นของดั้งเดิมนะฮะเป็นของดั้งเดิมนะตัวนี้ อันนี้ดั้งเดิมอันนี้เป็นบาวซึ่งใส่บาวได้ไหมใส่ได้ถ้าใครคิดว่าเฮ้ย x800 จะใส่บาวได้เปล่าวะ เราอยากใส่บาวอ่ะ ผมก็คิดอยู่นะผมคิดอยู่ในระยะเวลาหนึ่งเพราะว่า ถ้าซื้อมาใส่เบาแล้วมันใส่ได้แต่มันเสือกใช้งานไม่ได้ กูจะทำไงวะ ไหนๆกูต้องเสียแล้วกูซื้อเลยแล้วกันจบเรื่องซื้อมา10ตัวนะฮะอันนี้เป็นบาวแล้วทุกคน เนี่ยนะครับบาว feeling เป็นสิ่งประมาณนี้ นี่กดบาวอยู่ทุกคน feeling เป็นนี้ทางเชิงเป็นนี้ ประมาณนี้อันนี้เป็นของเลสนะทุกคนเลสโอไอบาวบูเลสที่ผมใส่เพิ่มเข้าไปเป็นโอเตมุทั้งหมดอันนี้เป็นของเลสนะทุกคนเสียงอย่างนี้ feeling มันจะเป็นแตกต่างจากบาวเยอะมากอันนี้เป็นของบูนะทุกคนบูโอเตมุนี่นะฮะ ประมาณนี้เสียงก็จะแบบแตกต่างกันค่อนข้างเยอะสำหรับตัวโอเตมุกับไคเชิงที่เป็นทั้งบูแล้วก็ไม่บูนะฮะประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ขอพูดถึงข้อเสียของการใช้ x800 แล้วกันเนาะ ขอสั้นๆแล้วกันวันนี้ขอไลฟ์สั้นๆแล้วว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไป เล่นเกมกับน้องๆแล้วก็ถ้า ขอพูดไปเรื่อยๆแล้วกันไม่ยาวหรอกอ่ะ x800 ถ้าคุณ ไม่ชอบสวิตช์มันหรือว่าคุณไม่ชอบ keycap ที่มันจะบอร์ดขาวๆซึ่งบอร์ดขาวมันสวยไหมสวยนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบสวิตช์มันหรือไม่ชอบ keycap มันถอดเปลี่ยนได้นะแต่ว่าคุณก็ควรจะคุมงบประมาณให้อยู่ไม่เกินสัก 1,200 ถ้ารวมกับตัวคีย์บอร์ดนะก็คือเพิ่มอีกสัก400เนี่ยเพิ่มอีกสัก400ไม่ควรเกิน400นะถ้าคุณจะเกิน400อ่ะคุณไปเล่น X30 Terminator นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีขายอยู่ X36 ก็มี X34 ก็มี X37 ก็มีซึ่งมองว่าถ้าจะแพงมากกว่า400อ่ะ ไปเล่น X30 X34 36 37 ได้เลยนะครับไม่ควรมาเล่น x800 ซึ่ง x800 มันออกมาทั้ง2ซีรีส์นะจะเป็น x800 x801 x802 ซึ่งมีความแตกต่างกันอะไรค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มองว่า x800 ดูดีสุด ดูดีสุดดูต้นแบบสุดเพราะว่ามันได้อะไรที่เยอะสุด ถ้าเทียบว่า สายถอดไม่ได้แต่ x801 x802 ถอดได้ x802 ได้สวิตช์ที่โคตรสีสันแต่ว่าถอดสวิตช์ได้ keycap โคตรสีสันแต่ถอดสวิตช์ไม่ได้ x801 ได้ในเรื่องของความเล็กแต่ว่า ไฟได้น้อยอะไรได้ค่อนข้างจะน้อยแต่ว่า x800 แม่งจัดเต็มแม่งมีกรอบให้ทุกสิ่งเลยแต่กรอบมันค่อนข้างจะถอดยากนิดหนึ่งถ้าใครใช้แรงแบบอุ้ยหักกรอบ หักกรอบออกมาแรงๆหักได้นะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ ถ้าใครคิดว่าจะซอฟ x800 จะต้องมีซอฟต์แวร์มองว่าตัวนี้เขาไม่มีซอฟต์แวร์ให้นะทุกคนเขาไม่มีซอฟต์แวร์ให้เขาจะมีแค่โหมดไฟอะไรให้ซึ่งก็จะแตกต่างจาก x802 ที่มันมีซอฟต์แวร์ให้แต่ว่าคุณต้องเสียไปทั้ง สวิตช์ที่ถอดไม่ได้ ประมาณนั้นคุณจะต้องเรียกว่าสวิตช์ที่คุณจะถอดไม่ได้เลยตลอดไปเพราะมันจะโดนยึดกับขาตะกั่วนะครับแล้วก็ตัวนี้ x800 อ่ะมันไม่เชื่อมกับตัวนี้ด้วย แผ่นรองข้อมือซึ่ง x62 เชื่อมต่อได้ ทั้งที่เป็นพลาสติกเหมือนกัน X เอ้ยตัว Neolution ที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้ ก็คือบอร์ดก็คือที่รองของมัน มันยังเชื่อมได้ อันนั้นเป็นอลูมิเนียมเข้าใจ X62 ก็ เหมือนจะเป็นพลาสติกก็เชื่อมได้ แต่ไอตัว x800 อ่ะพลาสติกทั้งรุ่นเชื่อมไม่ได้ ซึ่งจะบอกว่า x800 ไม่มีโครงสร้างของเหล็กที่เป็นตัวด้านล่างที่มันจะใส่กับตัวนี้ได้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบที่มีรองข้อมืองี้ ซื้อของระบูแยกที่เป็นโดนฟองน้ำมามองว่าค่อนข้างจะดีกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ ไม่เคยใช้ Mechanical Keyboard มาก่อนเลยอ่ะแล้วคุณจะมาซื้อ x800 เลยอ่ะคุณต้องทำใจสักสองสามอย่างนะก็คือ สวิตช์คุณจะโยกเยกมาก เพราะถ้าคุณไม่ใส่ O-ring อ่ะสวิตช์โคตรโยกเยกเลย แล้วสวิตช์คุณจะอีไม่ดิ keycap คุณจะโคตรโยกเยก keycap จะเอียงซ้ายเอียงขวาจะดูไม่เป็นระเบียบแล้วจะจัดโคตรยาก แล้วก็มองว่าถ้าจะซื้อนะ ซื้อ X 800 มาใช้งานครั้งแรก เป็นตัวแรกในชีวิตเลยอะ เตรียมอย่างหนึ่งเตรียมทั้งสามอย่างคือ keycap เตรียมสวิตช์เตรียม O-ring ไม่ต้อง lube ไม่ต้องเทป mod อะไรทั้งสิ้นนะมองว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วไม่งั้นเราอาจจะต้องไปซื้อ X30 Terminator ที่มันดีกว่าหรือว่า X36 ดีไปเลยก็จะดีกว่านะครับ ซื้อแค่สามอย่างนี้มาใส่ในงบประมาณไม่เกิน 400 ก็น่าจะอยู่แล้วทุกคนถ้าคุณไม่คนเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นก็น่าจะใช้ red ได้อย่างเดียวนะ ไม่น่าจะมีความรู้สึกว่าจะต้องใช้ brown นะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว X 800 Dolin ที่ ก็ happy ไหมก็ happy แต่ว่าฟังก์ชันมันก็ยังมาไม่สุดนะทุกคน ถอดสายไม่ได้นี่ก็ขัดใจอยู่เพราะว่า XX 801 X 802 แม่งถอดได้ แต่ตัวนี้เสือกถอดไม่ได้ และไม่มีซอฟต์แวร์ ซึ่งอยากได้ซอฟต์แวร์ไหมก็ บอกไงอะเฉยๆ ไม่อยากได้ เพราะว่า เราก็ใช้ซอฟต์แวร์เราก็ใช้แค่ตั้งคีย์ลัด เพิ่มเสียงลดเสียงทำ Google Chrome เปิดเครื่องคิดเลขผมใช้อยู่ซอฟต์แวร์อยู่แค่นี้ผมไม่ได้ใช้ macro เพราะว่าใช้ไม่เป็นแล้วก็ขี้เกียจใช้ นะครับ ประมาณนี้โอเค งั้นขอจบคลิปสำหรับการบอกเล่าประสบการณ์การใช้งาน X800 Dolin ที่ใช้มาประมาณ 2 อาทิตย์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ก็ ใครที่ใช้อยู่อ่ะ ใครที่คิดจะซื้อนะฮะ คุณคิดว่าใส่บาวไม่ได้นะ คุณดูคลิปนี้ไว้แล้วครับ แล้วก็ให้คุณลองประกอบการตัดสินใจนะครับว่า อันนี้ใส่บาวได้ไหมให้คุณมาดูในคลิปได้เลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าใส่บาวได้ ใส่ red ได้ใส่ blue ได้ ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นขา3 pin แต่แนะนำว่า Outemu ดีสุดบังคับเลยแล้วกันว่า Outemu เท่านั้นถ้าแบรนด์อื่นไม่แน่ใจแล้วก็ขาคุณ ขาสวิตช์ อาจจะหักได้อาจจะงอได้นะครับ โอเคงั้นจบคลิป stream แค่นี้ก่อนละครับ ใครที่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ X800 Dolin ที่เสียตังค์บวกไปเนี่ยบวกไปอีก400 ก็เป็น1,200พอดีก็ขอกำลังใจให้กับตัว X800 Dolin นะ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะอยู่อีกประมาณ ถึงนู่นเลยอะ ไหนวะ น่าจะซื้อคีย์บอร์ดใหม่อีกทีได้ตอนงาน Commart ปลายปีประมาณต้น เดือนธันวาเลยอาจจะได้ซื้อตัวใหม่อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น X30 แล้วก็เป็น X36 แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะมีเงินอะไรเยอะแยะแล้วน่าจะได้ไปขยับไปเล่นตัวที่สูงกว่า ตัว x800 Series นะทุกคน โอเค งั้นจบคลิปสำหรับตัว x800 Dolin เอาไว้แค่นี้ครับ ขอให้ดูแล้วกันว่าสวิตช์ให้ดูแล้วกันว่าผมแต่งยังไงนะ แต่งไปแนวประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นะ เป็นแนวประมาณนี้มีม่วงมีขาวมีแดงมีเขียวก็จะไม่มีดำนะครับเพราะว่าสีดำผมใช้กับตัวนี้ไปแล้วใช้ตัว Evolution ไปเรียบร้อยแล้ว ใช้ X8 X X68 Cougar ไปที่เรียบร้อยนี่คือ X68 Cougar อะไรที่แต่งเรียบร้อยแล้วใส่สวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ขอกำลังใจกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่กันไปยาวๆ ถึงประมาณต้นประมาณงาน Commart ปลายปีแหละถึงค่อยเปลี่ยนใหม่ โอเค งั้นจบคลิปแค่นี้สำหรับ x800 Dolin แค่นี้ก่อนละครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ x800 Dolin ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณยังมีคำถามอะไรอยู่ มีอะไรข้องใจ มีอะไรอยากถามอะไรก็ถามมาไว้ใน ไลฟ์สดย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้นะครับงั้นจบคลิปจบ stream แค่นี้ก่อนละครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เวลาไปเล่นเกมกับน้องๆแล้ว โอเคงั้นจบ stream แค่นี้ก่อนละครับ ไปก่อนแล้วทุกคน สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอกำลังใจถึง 1,000 sub แล้วเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์อะไรมา เราค่อยว่ากันเมื่อถึง 1,000 sub แล้ว เราอาจจะได้ พาทุกคนไปเดินซื้อของก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าพาเปิดกรุสมบัติของผมที่อยู่ด้านหลังนี้ ก็ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะ พาแฟนคลับเล่นเกม เพราะอันนี้คือโต๊ะคอม ก็เป็นไปได้ โอเค งั้นจบ stream แค่นี้กันละครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับ การ มาดู x800 Dolin และคุณจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่คุณ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคุณนะครับทุกคน สวัสดีครับ